สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอผึ้งนางพญามหาเสน่ห์ค่ะ วันนี้หมอผึ้งจะมาทำนายทายทักในรายสัปดาห์ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแนวทางเป็นยังไง วันนี้คิววันพุธค่ะ เรามาดูซิวันพุธเนี่ย เขาบอกว่าช่างพูดช่างเจรจา มาดูซิว่า พุธจะบอกอะไรเรานะ ไพ่จะบอกอะไรคนวันพุธ เขาพูดอย่างนี้นะคะ วันพุธเนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่าปากแรง นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะคะ เขาบอกว่าบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องพูดก็ได้ ไม่ต้องพูดทุกเรื่อง สิ่งที่มันยากมันจะได้ง่าย เพราะช่วงนี้เขารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ อารมณ์ไม่ดีนะ วันพุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอารมณ์ไม่ดีเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำในการแก้ภาษาบางคนเขาแซวกันนะคะ อมน้ำไว้ คือการดื่มน้ำเนี่ยทำให้จิตใจเราเย็น คือหยุดการพูดการคิดของเรานะคะ เพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้ เพราะไพ่ยังย้ำว่า หนึ่ง ถ้าพูดไปแล้วก็รู้สึกเสียใจว่าเออฉันไม่น่าพูดเลย แต่ถ้าไม่พูดนะคะ ก็คาใจอยู่ว่า ทำไมอ่ะอยากพูดอยากพูดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากแนะนำว่าอย่าพูดดีกว่า พอพูดแล้วเนี่ยบทสรุปบอกว่าพอพูดแล้วมันแรงอะค่ะ มันก็เลยว่าไม่อยากให้พูด แต่ถ้าอยากพูดเคล็ดลับจะบอกนะคะ พูดสิ่งที่ถูกต้องที่ควร พูดสิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีเนี่ยมันจะทำให้งานของคุณที่ค้างคาอยู่สำเร็จง่าย อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรานัดใครนะคะ แล้วเราผิดนัดเขาแต่เราไม่อยากโกหกไม่อยากมุสาเลย เราจะพูดยังไงดีถูกไหม เราก็อาจจะบอกว่ามาถึงแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าเมื่อรับปากแล้วคุณควรทำให้ได้ อันนี้เป็นการเสริมตัวเรา ทีนี้ถามในเรื่องของความเป็นมงคลในตัวนะคะ ก็คือเลขสี่นำเหมือนกัน แต่อย่าใจร้อน แล้วก็เอาเลขสองนำจะได้ใจเย็นขึ้นนะคะ ส่วนช่วงเนี้ยอะไรที่เป็นเรื่องเก่าปัญหาเก่าที่ยังแก้ไม่ได้สัปดาห์นี้อย่าเพิ่งแก้ไว้แก้เดือนกรกฎาไปเลยนะคะ ของคนวันพุธ ถ้าถามสุขภาพก็เป็นเรื่องของการพูดคุยนั่นแหละค่ะ พูดไปแล้วก็ไม่สบายใจ ก็เอาใจช่วยคนวันพุธนะคะ ยังไงอยากย้ำพูดดีเป็นสีแก่ตัวค่ะ แล้วมาพบกันค่ะ